สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ใบไม้ Channel นี่คือช่วงวิธีทำครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วอยู่กับผมใบไม้อาวีแล้วก็
ผมเขา อาโอ วี ฮะ
รายการนี้จะเป็นรายการที่แนะนำห้าวิธีต่างๆ วันนี้จะมาแนะนำห้าวิธีหาเพื่อนไปเล่นสงกรานต์จะเป็นยังไงไปดูกันครับ อ่าเปียกน้ำ ร้อนว่ะ มาเล่นน้ำด้วยกันหน่อยดิ
เล่นน้ำไงน่ะเล่นน้ำชวนเองไปละไปเล่นน้ำกัน
เล่นด้วยไปเลย
เต้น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 เหรอเต้นเต้นเต้น
เฮ้ย ไหวเปล่า
เต้นได้เต้นมาเต้นกันเต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์เล่นน้ำไหมกล้องเลอะเลยเล่นน้ำไหมเล่นไหม
เล่น
เล่นนะงวดนี้ถูกแน่นอนนะงวดนี้ถูกแน่นอน
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้ากด subscribe เสร็จแล้วก็กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดเม้นแรกนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม อ้อ ไม่จบ
ลาก่อนบ๊ายบาย
อืม